จับไว้นะ
แล้วมันก็จะดำเนินการต่อนี่ใช้วิธีการหมุนด้วยมือ อ๋อ เป็นสว่านมือเหรอ
อืม มันควบคุมได้สว่าง
อ๋อเหรอ เฮ้ยเขาเรียกว่าสว่านมือเหรอเนี่ย
ทำไม
อืม
อืม
อ๋อเจาะไปอย่างนี้เหรอ
มันไม่แรงควบคุมได้
อืม อุ้ย ลึกไหมอ่ะ
ไม่ลง
มันแข็งปะ
มีมีรูละเนี่ยมันมีรูเล็ก
เห็นไหม
เดี๋ยวนะต้อง ไฟพอปะมองเห็นปะ
ๆไฟพอ
โฟกัสดูสว่านมือดิ ใช้หมุนเอา สว่านมือ
มันไม่ลงเลย
อุ้ยมันแข็งมากเลยนะเฮ้ยระวัง โอ้ย ทับมือ
ไม่เป็นไร
มันแข็งมาก
อุ้ยวันนี้ใช้สว่านจริงเนี่ย สว่านมือมัน
ตอนนี้เรากำลังจะทำ เรากำลังจะทำโฟกัสของทำเก้าอี้ตรงนี้
ผมว่ามันเท่ดีนะ มันดูเท่ดี
เรากำลังจะทำการเจาะพี่วิว เรากำลังจะทำ
นะ
เกี้ย
อืม ได้ไหมอ่ะ
ตั้งไว้ตั้งปูนไว้ อืม
ได้ไหมอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวนะ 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 เราต้อง เอาผ้า เอาผ้า อุ้ยอันนี้จะหมดแล้วเหรอเร็วจัง เจาะลงไปเท่าไหร่อ่ะ นิดนึงเหรอ
นิดเดียวพอนำเฉย
เหรอ
ๆโอเคแล้วอันนี้มันเลือดได้แล้วปกติ
อะไรนะ อันนี้เหรอ
เดี๋ยวคลายหน่อยมันแน่นไปเออมันไม่ต้องอย่างเงี้ยมันแค่นี้พอ
นั่นไปเออ เดี๋ยวมันจะแตก
อืมพออยู่ ได้ไหม
แค่นี้เอานี้ออก
เดี๋ยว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 ขอดู นี่มันเป็นอันนั้นใช่ไหม
มาติดไว้
มันจะมีสายต่อกับสาย
งอ กลัวโดนสาย
เนี่ยงออย่างนี้ เนี่ยไม่โดนหรอกนี่นะ
เบี่ยงนิดนึงอ่ะเบี่ยง
อย่างนิดนึง
เบี่ยงค้างไว้ ค้างไว้ อย่างน้อยเยอะ
อย่าอย่างงอเยอะค้างไว้นี่ได้ไหมได้นะ
เบี่ยงนิดนึง เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ
ใช่ไหม
เหรอ
เดี๋ยวนะ
ทีนี้แต่เวลาเวลาปั่นจะให้อย่าให้โดนใช่ปะ
โดนไหมเนี่ย จะต้องไม่งั้นโดนสายเนี่ยเรียบร้อยเลย ลองดูดิต้องลองวางดูหน่อย
ไม่โดน นี่
พี่วิวอย่าขยับ
เอานะ แค่นี้
ถ้าเช็ด
อืม เดี๋ยวเนื้อไม้มันจะพาเข้าไปเองเนี่ยเกียร์ปล่อยน็อตเกียร์ปล่อย เกียร์ปล่อยบ้าน
เกียวปล่อยคือมันแหลมใช่ปะปลายแหลม
มีหลายอย่างอันนี้ก็ใช้ปลายไม่แหลมแต่ว่ามันปล่อยเข้าไปได้
มันจะมีการคลายได้ไหม
ไม่ลง ใช้นี้นำก่อนใช้เกลียวนี้นำก่อน
อ๋อ
มันไม่ลง เมื่อกี้เราเจาะตื้นไป
อืมเพราะเรากลัวโดนอันนี้ ตอนเจาะนี่ลืมหายใจเลย กลัวโดน
ไม่จริงเหรอหายใจแต่เราแต่แต่เราคิดไปเองว่าเราลืม
<laughs> เขาเรียกว่าเรากั้นหายใจ
จาก จากหนังเดียวมัมมี่
อืม
ใช้หัวหัวแหลมนำเข้าไปก่อน
ค่ะอ๋อเมื่อกี้ใช้หัวแหลมนำ
ได้ละ
ได้ปะมันขยับอยู่ปะ
ประมาณนี้แหละ ขยับอยู่แล้ว
มันจะโยกโยกเหรอ
มันไปนิดนึงเนี่ยมันยัง มันยังไม่กดลง
นี่มันแน่นแล้วนะกดอันนี้มันโยกอยู่แล้วนะจุดนี้
เหรอ
อืมตอน
มันมันเด้งเด้งขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
อืม นี่ก็ขันแน่นแล้วนะ ใช่ไหม
หรือว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
เออไม่
พี่ไม่อย่าโยกสิ
มันอันนั้นมันมันอีกตัวหนึ่ง อยู่ที่แท่น มาสายสายกลับมาได้เออเดี๋ยวจะหัก
งอนานเกิน
นะเออ
ตัวนี้อันอันเนี้ยอันเท่าไหร่นะเฉพาะอันเนี้ย
ไม่มันขายทั้งชุด
อ้าว
มันมาเป็นชุดไอ้ตัวนี้สี่พันกว่าบาทถ้าเกิดจะซื้อนะ
ก็คือก็คืออันเนี้ยนะสายเนี้ยนะ
อืมเนี่ยชุดนี้สี่พันกว่าบาท
ชุดนี้สี่พันกว่าบาท
อืม
สมมุติว่าถ้าตอนเนี้ยอ่ะสมมตินะมันหักมันขาด
อืมก็ไปซื้อตัวนี้มา
ก็คือต้องซื้อชุดนี้โรแลนด์นี้
เออ สี่
GK สามตรงนี้ เอ้ย
จริงๆต้องเป็นเครื่องดูดฝุ่น
ใช่
ได้ละ
มันจะชื้น
ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะหาวิธีล็อกสายแต่นี้สายมันไม่นี่นะ แต่เดี๋ยวมันจะเพเยออกมา อันนี้ก็แป้นมันอันนี้คือแป้นของมัน
ใช่แต่เขามีหลายแบบ
แต่นี้
เขามีแป้นหลายขนาด
มันเดี๋ยวมันช่วยนะอย่าอย่าหักอย่าหักสาย
มันเหมือนมันยังไม่กดแป้นนะ
แค่นะแค่นะ
เออแน่นแน่นขึ้นมาหน่อยละ
กลัว กลัวมันกีตาร์มันจะแบบว่า อันเนี้ย
ไม่เป็นไรนิดเดียวเขาก็เจาะกันต้องกี่รูไม่รู้นี่ใช่ไหมกีตาร์มันต้องมีหนีบเจาะกัน
ฮะ
เต็มไปหมดมันเป็นไม้อันนี้เป็นไม้
แต่อันเนี้ยพลาสติกนี่มัน เอ้ยไม่ใช่หนังที่รองอ่ะ มันเกยออกมา
เดี๋ยวนะ
ก็
มันไม่พอดีกับอันนั้น
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคโอเคไหม
ตอนนี้เรามีดูแล้วเราสามารถดึงออกมาได้
อะไร
อะไรนะ
หมายถึงเราสมมติเราเราจะเสริมอย่างเงี้ยเราก็สามารถนี้ได้
ดีนะมันมันให้ร่องพอดีเลยนะ นิดนึงนะ
อืม
ใช่
เนี่ยมันมีร่องสำหรับพอดีตรงนี้เลยถือว่าโอเค ถ้าไม่
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ละ
อืมนึกว่าจะใส่ไม่ได้
โอ้ถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยมาใส่ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้ใส่นี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัว
ไม่ได้มันต้อง ต้องเปลี่ยนกีตาร์
หมายถึงว่าต้องใช้กีตาร์ตัวอื่น
อืม
แต่แต่แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือไม่ก็คือถ้าเป็นกีตาร์ทรงนี้เป็นตัวแบบนี้ก็ไม่ได้ละเพราะว่า
อ๋อ
เป็นแบบนี้
อ่ะแล้วเดี๋ยวก็ลองไปเซ็ต
แต่เขาทำมาอยู่แล้วไงอาจจะรองรับทุกกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยรองรับทุกรูปแบบว่า
อืมค่ะ
ให้มาวางไว้ตรงนี้
มันจะต้องพอดีเลยเนาะ เย่เรียบร้อยนะคะ
ดีไหม
เมื่อกี้เราใจ
แล้วเดี๋ยวอันนี้สายก็
มาช่วยกันเจาะนะคะ
อย่าไปนั้นมันนะ
อืม
เดี๋ยวกะว่าจะค่อยหาอะไรมาที่มันมีที่ล็อกอะ
โอเค
โอเค
นิดเดียว
แล้วเราก็จะไป
ไม่น่าเกลียด
งั้นมันต้องลองเสียบตรงไหนตรงบอสอ่ะ
เทส ทดสอบกันนะคะทดสอบกัน
ตรงบอสน่าจะได้อยู่
อะไรนะ
เสียบที่บอส
เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
เสียอะไรที่บอก
ไม่เป็นถ้าถ้าจะลองเสียบเสียบที่บอสก็ได้อยู่